ในงานของผมนี้ เป็นงาน เปลี่ยนทิศทางประเทศไทยใหม่ ที่คนไทย ไม่ต้องพึ่งพากลไกรัฐ ประเภทที่หนึ่ง ก็คือรัฐบาลกองทัพไทย ข้าราชการ แล้วก็ องค์กรต่างๆองค์กรอิสระของรัฐไม่ต้องเลย ไม่ต้องพึ่งพาฮะ แต่ท่าน ต้องพึ่งตนเอง ด้วยการทำตนเอง หรือครอบครัวตัวเอง หรือบ้านตัวเอง ให้เป็นกลไกรัฐประเภทที่สอง ซึ่งจะมาแทนกลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง นะเมื่อท่านไม่ใช้ กลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง กลไกรัฐประเภทที่หนึ่งก็ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายฮะ แต่ท่านทำบ้านของตัวเองให้เป็นกลไกรัฐประเภทที่สอง ก็จะมีความหมายขึ้นมา ขึ้นอยู่กับท่านจะใช้บัตรประชาชนเนี่ย สั่งให้อะไรเป็นอะไรอยู่ที่บัตรประชาชน ดังนั้นบัตรประชาชน จึงสำคัญมาก จงใช้ให้เป็น เพราะว่าคนไทยไม่ได้ถูกฝึกหัดให้ใช้อำนาจอธิปไตยเลยไม่เคยถูกฝึกเลยผมกำลังฝึกหัดประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยให้เป็น นะฮะ และมีเสรีภาพที่จะใช้ด้วย นะฮะเสรีภาพนี้ทำได้ทุกอย่าง นะครับ แม้กระทั่งกลไกรัฐประเภทหนึ่งก็สั่งยกเลิกได้เป็นสิทธิ์ของท่านครับ เอาละฝนกำลังตกผมขอเบรกหยุดตอนนี้ขอเชิญดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไป เพื่อท่านดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไม่ใช่ประชาชน คนไทยที่เป็นคนไทยตัวปลอมมันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริง แล้วก็อยู่ในประเทศไทยตัวปลอมด้วยเพราะนั้นต้องใช้บัตรประชาชนคนไทยนี่แหละ ทำให้ปรากฏเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วขอเชิญทุกท่านครับร่วมเส้นทางร่วมเป็นสองของแอดธรรมาธิปไตยครับสวัสดีครับ